กูมาสอนช้าไปไหมวะ ว่าผมจะมาสอนลง raid ของ Steel Ball Run ของโจโจ้สำหรับคนที่อยากได้ดีโอจากภาค 7 หรือไม่ก็อยากอีโวตัวอื่นๆ เช่นตัวนี้ เอ๊ะไจโรหรือไม่ก็จอห์นนี่ เอ๊ะไจโรไม่ก็ดีโอหรือว่าจอห์นนี่กันนะครับ ตัวแรกที่ต้องเอาไปเลย ก็มีนี่ มี Speed Wagon buff อะไรก็ได้ ไม่ต้องมี buff ก็ได้สองตัวเนี้ย แล้วก็ทากาโรดะ คือสองตัวนี้ไม่ต้องมี buff ก็ได้ ก็คือมันไม่ต้องมี buff สักตัว แต่ว่ามันอาจจะได้วางขาย ส่วนผมจะเอา buff มาเพราะว่ากูมีไง buff ขี่ด้วย แล้วก็เอาลง Act 5นะ ใครไม่ไหวก็ลง Act 4ก็คือเอาตัวมาตีบอสตัวหนึ่งไม่มีเวจิต้า เอาโทจิก็ได้ ตัวเนี้ยโทจิยังหาได้อยู่ หรือไม่ก็เอาโกโจ หรือจะสุกุนะก็ได้ หรือจะซงจินวูก็ได้ ซงจินวูผมว่าตีบอสเก่งเลยนะ skill เสกมอนมานะ แล้วก็ตัวที่สี่เอาตัวที่มันสามารถตีตัวเบ่งกล้ามไปก็คือ เป็นตัวธาตุน้ำ damage แรง หรือไม่ก็ธาตุพืช damage แรงๆ ส่วนผมจะเอาเป็นจูเลียสไปเพราะกูมีแค่นี้ ไจโรกูยังไม่อีโวกันนะครับ โอเค ตัวตีบอสของเรา โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว ผมแนะนำว่าให้วาง speed วางไว้ตรงแถวๆนี้ เอาไปเลยเอากูลืมเอาคอกโคไดมา ไม่เป็นไร คนดูผมฉลาดอยู่แล้ว นี่น้องน้องเขายังสามารถบวก damage ลดความเร็วโจมตี แต่ระวังนะ มันลด damage เยอะมากเลย นี่ผมแนะนำนะ อัพตัวเงิน Speed Wagon ก่อน ก็คืออัพ Speed Wagon หนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีสองทีสองทีสองทีสามทีสามทีสามทีแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมค่อนข้างคำนวณมาดี อัพขั้นแบบนี้มันได้เงินเยอะ มาเราก็จะวางตัวไปเลยเล่นตามผมได้เลยนะ มันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้น เอาเป็น buff อะไรก็ได้ หรือจะเอาโกโจมาแทนเวจิต้าก็ยังดีนะ แต่เวจิต้ามันชัวร์กว่า เห็นไหมมันลด damage กู 100% เลย หนังหมาสุดๆไปเลย จริงๆผมว่าจะเอาน้องตัว buff ที่มาจาก Battle Pass แรกๆ แต่พอคิดดูแล้วก็ไม่น่าจะมีใครได้นะ คือถ้าเขามีก็คือจะมีตัวที่มันดีกว่าสองตัวนี้แล้ว ผมก็เลยไม่ได้เอาน้องเข้ามา แล้วก็เผื่อผู้เล่นใหม่ไม่มี ยังไงก็ไม่มีอยู่แล้ว โอเค น้อง
ขอน้ำจิ้มหน่อย
น้องไม่ไหว น้องตัวข้างหน้าไม่ไหว ขายมาวางตัวนี้ อัปเกรดสองขั้นก็พอ สำหรับผมนะ แล้วก็ขายตัวอื่น มาวางวงคุ้มๆ เดี๋ยวผมจะขายทีหลังนะ ยังไม่ต้องอัปเกรดเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขายตรงที่วงมันดีๆ แล้วก็เผื่อใครเอาเบจิต้าตามผมมาทุกอย่าง เบจิต้ามาวางไว้หลังๆเลยนะ อย่าให้มันมาโดนวงพวกนี้นะ กูขี้เกียจขายใหม่ เอาตัวอื่นมาเป็น damage ด้วยก็ดี แต่เงินมันจะไม่พอ แล้วก็ตัวพวกนี้ต้อง EVO ให้หมดเท่านั้น เบจิต้าแนะนำก็ buff อะไรก็ได้ มันเล่นได้หมดเลย พออัพตังผมอัพตันเว็บ 12 ใช่ไหม ผมก็จะขายแล้วก็เล็งวงคุ้มๆแล้วก็วางให้วงมันครอบคลุมตรงนี้ เลยไม่เป็นไร แต่ครอบคลุมอ่ะยิ่งดี ครอบคลุมตรงนี้ก็จะดีไปด้วย โอเค ถ้าใครเอาจูนี่มาก็คืออัพขั้นที่ดีที่สุดของตัวนี้นะ แต่แม่งเหี้ยอะไรไม่รู้บินเข้าปากกู แม่งลงคอกูไปเลย อัพขั้นที่ดีที่สุด ขั้นที่คุ้มเงินมากที่สุด คุ้มเงินคุ้ม damage แต่ถ้าคุ้มเงินคุ้ม damage แต่ว่า เอ้ย คุ้มเงินแต่ว่า damage มันน้อย มันตีตัวกล้ามไม่ตาย ก็เอาไม่ต้องคุ้มเงินก็ได้ แต่เหลือเงินไว้ดีที่สุด นี่นะ มันก็จะไม่ไหวแบบนี้นะ ไอ้เหี้ย <coughs> โอเค ผมวางได้สามตัวใช่ไหม แล้วผมอัพตัวละแปดขั้นหมดแล้ว ผมก็จะเอาเงินที่เหลือเนี่ย มาวางเบจิต้า วงให้มันคุ้มๆ ตัวละสองขั้นไปก่อน วางยากแท้ วางได้สี่ตัว ถ้าเงินเหลือก็อัพอีกสามขั้น นี่นะ มันได้เงินเยอะจริงๆ สำหรับผมนะ อัพสปีดวากอนตัวละขั้นให้ตัน แล้วค่อยไปอัพทาการุดะ ผมรู้สึกว่ามันได้เงินเยอะ <coughs> Act 5ผมว่าเขาน่าจะปรับมาใหม่มั้ง เห็นเขาบอกว่ายากแรกๆ จริงๆมันก็ยากแหละ มากๆเลยด้วย ที่จริงผมต้องเอาตัวสโลว์อย่างคอฟโคไดมา แต่ผมมาเล่นให้ดูไงว่า เออ คุณไม่มีเพชร คุณเผลอขายคอโคไดคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณไม่รู้ว่าคอโคไดเป็นเพียงไม่กี่ตัวที่สามารถสโลว์ได้ ผมก็เลยไม่ได้เอามา นี่นะมันจะเกิดแบบนี้ แล้วเราก็รอให้มันเข้าวงเบจิต้าสายตีบอสของเรา จริงๆมันไม่ใช่ตีบอส passive คือตี deal damage 100%เมื่อตีหนึ่ง hit enemy นี่พอมันเข้าวงมาแล้วก็ stun ไปเลยนะฮะ นี่มันก็ stun กูคืนนะอีอ่ะ ดูดูดูมัน stun รัวมากเลย นี่กูก็จะ stun มันไป กูก็จะ stun มันอีกรอบ ป้าง โดนสอง มันมึนนะ แต่ว่ามันใช้โดนกูได้ไงก็ไม่รู้ นี่พอผมเอาน้องคนนี้มา เขาสามารถไอ้นี่ stun ให้เราได้ กูไม่ไหวละ เอาไปอีกรอบดิ จริงๆมันชิวกว่านี้ตอนผมเล่น แต่ไม่ได้เอาตัว buff มา ไม่ได้เอาตัวช่วยเหลือมา ไม่ต้องห่วงครับ hitbox บอสที่โดนเราตีคือใหญ่ นี่พอมันตีไม่โดนเราก็ขาย มาวางตรงนี้ขั้นที่คุ้ม อัพตัวละสองขั้นไปก่อนนะ กูไม่มีเงิน มันจะยากตรงดิเอโก้ต่างหาก บอล นอกจากต้นเกม ก่อนที่มันจะออกมามันจะลด damage เรา 100% นี่ถ้ามีคอโคไดมา slow มันจะดีกว่านี้ เพราะมันจะให้เวลาเราเคลียร์ดิเอโก้แล้วค่อยวาเลนไทน์ ก็คือช่วงเวลาที่ดิเอโก้มัน stun เราใช่ไหม เราก็แค่วางคอโคไดแล้วก็ขายไปเรื่อยๆ วางแต่ไม่ต้องอัพ เห็นไหม hitbox มันใหญ่พอตัว ไม่ต้องล้น นี่เราก็ฆ่าบอสตายแล้ว ก็เหลือไอ้ Eleven Enemy เนี่ย จริงๆมันง่ายกว่านี้อีก แต่ผมไม่ได้เอาตัว buff มา <coughs> แล้วก็ตัว buff อะเอาจิมาอย่าเอาไป buff ทุจินะ สำหรับใครที่รู้ passive ก็น่าจะรู้ ก็รู้อะ Eleven ผมว่าฆ่ายากกว่าตัว มันเสกมันเรื่อยๆ ดูดูดู เหมือนจะไม่ตายนะ แต่มันตาย <coughs> ไปหลายรอบเลย ช้าตรงมึงนี่แหละไอ้สัตว์ นี่ชนะแล้ว โอ้ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ แม่ง คลิปนี้แม่งแจ็คพอตจัด กูนั่งตั้งนานแมลงไม่เข้าคอกู